แนะนำเว็บไซต์เติมเกมสุดคุ้ม EasyCard ใช้บริการได้หลากหลายช่องทางทางเว็บไซต์ easycardgametopup.com หรือจะเป็นช่องทางเพจ Facebook EasyCard Top Up สามารถเข้าไป inbox พูดคุยกับเขาได้เลย หรืออีกหนึ่งช่องทางที่ Line แอดไปได้เลยที่ @easycard.game ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมเติมเกมต้องเติมกับ EasyCard สะดวกปลอดภัย 100% สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel DoiMaiDoi นะครับ วันนี้มากับเกม Summoners War Chronicle นะครับ วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคการลงดันแพะนะครับ หรือว่าคุกแห่งสายหมอกนะครับ เพื่อที่จะสะสมเหรียญหรือว่าปั๊มเหรียญไปแลกอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ระดับ5ดาวสีส้มนะครับ หรือว่าระดับตำนานนะครับ รวมไปถึงเรามีโอกาสได้ ของรางวัลที่เป็นดาวม่วง3นะครับ หรือว่าปลุก3ปลุก2ด้วยนะครับ ยังไงเราลองมาดูวิธีการกันเลยนะครับ เริ่มต้นเรามาดูกันนะครับว่าดันแพะคืออะไรครับ ดันแพะคือดันคุกแห่งสายหมอกหรือว่า Dungeon Party นะครับที่จะเปิดตอนเราจบเนื้อเรื่องบทที่ 5 แล้วนะครับ เข้าไปที่จู่โจมนะ มันจะมีดันชั้นยอดหรือว่าคุกแห่งสายหมอกขึ้นมานะครับ อันนี้เราจะลงได้ 1 วันต่อครั้ง อันนี้ผมลงไปแล้วเนอะถ้าเราจะเข้าเพิ่มเนี่ยเราต้องกด recharge นะครับ ซึ่ง recharge ก็คือใช้ 400 เพชรแดงนะ แต่ว่าส่วนตัวก็มองว่าคุ้มนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จะเอาเพชรแดงไปทำอะไร เพราะว่า1วันเนี่ยเราจะได้เพชรแดงจากกิจกรรมมาแน่ๆ300อยู่แล้วนะครับ ก็เท่ากับเติมอีก100หมายถึงว่าเอาเพชรแดงมาใช้เพิ่มอีก100ต่อวันนะครับ รวมไปถึงถ้าเราไปฟาร์มมอนหรืออะไรก็แล้วแต่หรือกิจกรรมต่างๆ มันก็มีโอกาสได้เพชรแดงอยู่แล้วนะ400ต่อวันนี้ก็คือไม่น่ายากนะครับ ทีนี้เราไปดูก่อนว่าของเนี่ยเราแลกได้อะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยของที่ drop ในดันเนี่ยก็จะเป็นของระดับตำนาน แล้วก็ฮีโร่5ดาวนะครับเห็นไหมจะมีทั้งสีส้มและสีม่วงที่มีโอกาส drop นะครับแล้วก็เป็นอุปกรณ์ครบชุดเลยนะครับซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นอีกทีนะว่ามันได้ออฟอะไรดีหรือไม่ดีนะครับรวมไปถึงได้เจ้าเหรียญเนี่ยนะครับเหรียญคุกแห่งสายหมอกเนี่ยแหละตัวนี้แหละที่เราจะมาปั๊มกันนะครับเพื่อจะเอาไปแลกของนะครับ รวมถึงก็ยังมีอุปกรณ์ต่างๆมากมายแล้วก็ของ craft มากมายนะเรา ต้องมาลงทุกวันนะครับทางที่ดีคือลงทุกวันแล้วก็รีทุกวันถ้าเกิดมีงบประมาณเนาะส่วน ไอ้เจ้าเหรียญคุกแห่งสายหมอกเนี่ยแลกอะไรได้บ้างนะให้เรามากดแลกเหรียญจู่โจมตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันสามารถเอามาแลก อาวุธที่เป็น5ดาวระดับตำนานได้เลยนะครับโดยใช้400เหรียญนะแต่ว่าถ้าเราเพิ่มเป็น450เหรียญเนี่ยเราก็จะได้ปลุก1นะครับก็คือดาวม่วง1แล้วก็ ถ้าเกิดแลก510เหรียญจะได้ปลุก2นะหรือว่าดาวม่วง2ซึ่งมันบอกว่าถ้าโชคดีอาจจะได้ปลุกพลังเลเวล3ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถ้าโชคดีจะได้ปลุกพลังเลเวล2นะอันนี้ไม่ได้ปลุกพลังนะครับก็คือโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมมองว่ามันต่างกันแค่510กับ400มันต่างกันแค่100กว่าเหรียญนะส่วนใหญ่เขาก็จะมาแลกกันตัวนี้เลยเนาะก็คือปั๊มเหรียญมาแล้วก็แลกตัวที่เป็นปลุก2นะเผื่อโชคดีได้ปลุก3ผมลองแลกมา1อันแล้วนะครับ1อันที่ได้มาก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะที่แลกมาก็คือได้ตัวไม้เท้าไฟแต่ว่าออฟไม่สวยนะครับไม่ได้พวกคี damage crit rate เลยก็เลยกะว่า น่าจะไม่ได้ใช้อันนี้นะครับ ก็คงแลกต่อไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีลงกันนะ ก็คืออย่างที่บอกนะ ถ้าเกิดสมมติว่าจะเข้าอีกทีเราต้อง recharge ใช่ไหม แต่ว่ามันจะมีอีกหนึ่งวิธีนะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากสนับสนุนการต่อสู้เนี่ย เราสามารถกดสร้างปาร์ตี้แล้วกดเลือกสนับสนุนการต่อสู้ได้ จะเห็นได้ว่าถ้าเราสนับสนุนครั้งแรกเนี่ย เรามีโอกาสได้ของเหมือนเดิมเลยนะ เห็นปะคล้ายๆเดิมเลยแค่ไม่ได้หินบางอย่างนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเรา recharge เสร็จแล้วเนี่ย เราควรจะมาสร้างปาร์ตี้เพื่อสนับสนุนการต่อสู้อย่างน้อย1ครั้งนะ อย่างน้อย1ครั้ง รวมไปถึงหลังจากเราเสร็จรอบที่1ไปแล้วเนี่ย รอบต่อไปเนี่ยมันยังมีโอกาสที่จะได้เหรียญอันนี้ ไม่ใช่มีโอกาสสิ มันจะได้เหรียญอันนี้อยู่แล้วนะ ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราเสร็จรอบ1แล้วเราก็ควรมาช่วยเหลือเพิ่มเติมอีกนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะ ว่ารอบ1เนี่ยผมจะได้อะไรบ้างหลังจากที่ ลงไปแล้ว1ครั้งนะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนนะว่า monster ควรใช้อะไรนะครับ วิธีก็คือโดยส่วนตัวเนี่ยจะใช้แมวลมเป็นหลักนะครับ แล้วก็ต้องมีตัว heal 1ตัวนะ เพราะว่าดันนี้ damage เขาค่อนข้างเยอะนะ ตัวแทงอาจจะต้อง heal ได้นะครับ เรามาดูที่ข้อมูลกลยุทธ์นะครับ ตัวที่เขาใช้ส่วนใหญ่เห็นไหมอันดับหนึ่งก็คือเป็นน้องนาโอมิเนี่ยแหละ ก็คือแมวลมนะครับ แล้วก็แชนนอนน่าจะไป buff เกาะให้นะครับ ส่วนตัวแทงที่นิยมอ่ะจะเป็นเทออน เพราะว่ามันชุบได้เนื่องจากแพ้เนี่ยบางทีทุบบางทีทุบทีตายเลยนะครับ ถ้าเราหลบ skill ไม่ทันเนี่ยตัวเทออนมันก็จะทุบมันจะชุบ monster ในทีมได้เรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวเนี่ยเทออนผมยังทำได้ไม่สุดนะ ผมก็จะใช้โคนามิยะหรือว่าการูด้าน้ำแทนนะครับ เพราะฉะนั้น squad หรือว่าทีมของผมเนี่ยก็จะเป็นเซตนี้เลยนะ ก็จะเป็นเซตนี้นะ เป็นน้องนาโอมิน้องแชนนอนแล้วก็ การูด้าน้ำหรือว่าโคนามิยะนะครับ3ตัวนี้ที่ผมจะใช้เป็นหลักนะ อย่างที่บอกจริงๆอ่ะถ้าใครมีเทออนหรือว่ามีตัว การูด้าแสงก็เอามาใช้ได้นะครับ แต่การูด้าแสงเนี่ยของผมมันยังไม่สุดก็เลยไม่อยากใช้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูการูด้าแสงของผม การูด้าแสงผมยังอัพไม่สุดนะ เนื่องจากของยังขาดอยู่ skill ก็ยังขาดอยู่นะครับ skill ยังขาดอยู่3เลเวลเนอะก็เลยแบบ ยังไม่ใช้แต่ว่ามันเป็นตัวที่ดีมากในดันแพะสำหรับคนที่ CP ประมาณผมนะ 200,000 กว่าๆเพราะว่ามันมีโอกาสที่น้องแมวจะตายนะครับ ถ้าน้องแมวตายก็ ตัวนี้มันก็จะชุบได้เรื่อยๆ แค่มันถึงมันจะฮิวเบากว่าการูด้าน้ำแต่ว่ามันคุ้มกว่านะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่า monster เราตายหมดเนี่ยก็เท่ากับเราทำอะไรไม่ได้เลยเนาะเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีเล่นกันนะ เรารู้แล้วว่า squad เราควรใช้ตัวประมาณไหนเนาะ CP ผมประมาณนี้นะครับ วิธีที่เราจะเล่นไปช่วยนะครับ ให้เราไปกดที่ dungeon นะครับ แล้วก็เลือกสร้างปาร์ตี้สนับสนุนการต่อสู้ใช่ไหม ทีนี้เราก็รับคนเข้ามานะครับ กดรับคนเข้ามา เนี่ยให้ดูเครื่องหมายตรงนี้นะก็คืออันนี้เขายังไม่ได้ลงคนนี้ไม่มีคือคนนี้ลงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีคนที่ยังไม่ได้ลง1คนเนี่ยเราสามารถเข้าไปช่วยได้นะครับ เราก็จะได้รางวัลนะครับ วิธีการเล่นส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะตั้ง auto ให้ใช้แต่ skill 1นะครับแล้วก็ผูกแมวไว้เพื่อให้แมวมันต่อยอย่างเดียวนะที่เหลือก็คือเราต้องหลบ skill ให้ได้ละครับตัวที่เราต้องหลบ skill หลักๆคือตัวขวานนะครับมันจะมีอยู่2ตัวเนาะตอนแรกเราต้องตีไอ้ตัวธนูให้ตายก่อนนะ แต่ตัวที่ skill แรงมากๆคือตัวขวานนะครับให้เราจ้องตัวขวานไว้แล้วก็คอยหลบ skill ให้ดีอันนี้เพื่อนเราแรงมากเลยนะตีตายค่อนข้างไวนะครับ เนี่ยถ้าขวานมาใกล้เห็นไหมมันแรงมากนะ เราต้องหลบนะแล้วรอการูด้าเราฮิวได้นะครับ เนี่ยพอตัวธนูตายเนี่ยตัวขวานมันก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีดำนะทีนี้ เราต้องคอยหลบ skill มันให้ได้ครับแล้วก็อีกเทคนิคนึงเราควรใช้อาวุธแสงนะเพราะว่ามันจะมี buff ของไอ้ตัวเนี่ย buff ก่อครับเราต้องยิงท่าสองเพื่อ เนี่ยเห็นไหมครับถ้าพุ่งมันแรงมากผมเกือบตายเลย พอดีเล่นไปคุยไปไม่ได้โฟกัสที่ skill นะครับ เดี๋ยวผมขอเล่นก่อน ถ้ามีอาวุธแสงก็ใช้อาวุธแสงนะครับ มันจะได้ลบ debuff ได้แล้วก็ถ้ากดเองได้ก็ดีนะเพราะ
Insufficient range.
skill 2เนี่ยมันจะลบ buff ฝั่งตรงข้ามได้นะครับ เนี่ยช่วงนี้มันจะ buff โล่ขึ้นมาเห็นไหมครับ ถ้ามีอาวุธแสง มันก็จะลบ
Insufficient range.
buff ออกไปได้นะครับ
Unable to use. Insufficient range.
ท่าพุ่งเป็นท่าที่แรงมากนะถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้ buff โล่หรือว่าโดนเต็มๆเนี่ยมีโอกาสตายเลยนะครับ สำหรับคนที่เล่น ไม่ได้เล่น cleave นะครับแต่ cleave น่าจะรับ damage ได้อยู่นะครับ
Unable to use. Unable to use.
stun เนี่ยเห็นไหมเกือบตายเลยนะครับ น้องแมวเกือบตายเลยโดน skill เดียว เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดได้เทออนหรือว่าได้โคนามิยะเข้ามามันก็จะคอยฮิวได้ตลอดนะ โอเคเห็นไหมรอบช่วยเหลือรอบแรกก็คือมีโอกาสได้ของแต่ว่าไม่ได้นะอันนี้คือรอบช่วยเหลือรอบแรกนะครับก็คือหมดไปอันนี้คือการช่วยเหลือปกติที่คนที่ยังไม่เคยลงนะไอ้สีเขียวๆเนี่ยคือของที่เราได้จากการที่ช่วยคนที่ไม่เคยลงนะครับก็จะได้40เหรียญนะแต่ว่าคนนี้ โชคดีอ๋อคนนี้ไม่ได้นะครับโอเคทีนี้เราลองไปดูนะเราลองไปดูว่าถ้าช่วยรอบ2เรายังจะได้40เหรียญไหมนะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมนะครับสร้างปาร์ตี้แล้วก็สนับสนุนการต่อสู้เนอะเนี่ยจะเห็นว่ารอบหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสได้นี่นะแต่เราไม่ได้นะครับก็คือเราได้แค่เหรียญไปนะทีนี้รอบหนึ่งเนี่ย เราผ่านไปแล้วพอนี้เราจะทำรอบ2นะครับเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หาคนเข้ามานะครับ ให้เป็นคนที่ยังไม่เคยลงนะคนนี้เคยลงแล้วคนนี้เคยลงแล้วก็ไม่ได้นะครับ มันยากตรงหาคนที่ยังไม่เคยลงเข้ามาเนี่ยแหละครับเพราะว่าทุกคนก็จะเข้ามาแบบเผื่อได้คนนะเผื่อได้คนที่แบบยังไม่เคยลงนะ
You've been kicked.
อันนี้ก็เคยลงแล้วครับ คนนี้ยังไม่เคยลงนะโอเค ถ้าอย่างเงี้ยมีสัญลักษณ์นี้คือเราช่วยเหลือได้นะครับ ทุกคนก็จะเข้ามาปั๊มกันในลักษณะนี้นะเพื่อจะเอาเหรียญเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยแล้วกันนะว่าจบตัวนี้เราได้ของรางวัลอะไรนะครับ
Piece of cake.
ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับรางวัลที่เราช่วยเหลือก็คือรางวัลไอ้ต้นไม้เขียวเนี่ยเราจะได้40เหรียญเลยนะต่อรอบ ซึ่งค่อนข้างจะได้เยอะนะครับ40เหรียญต่อรอบเนี่ย อันเนี้ยค่อนข้างจะได้เยอะนะทีนี้เรามาดูว่าเราต้องเล่นกี่รอบเราถึงจะแลกอาวุธได้1ครั้งนะครับ ถ้าเราจะแลกอาวุธ1ครั้งเนี่ยเราต้องใช้510เหรียญนะถ้าเราหาร40ไปก็คือเราต้องเล่นประมาณ13รอบนะครับ13รอบเพื่อจะได้แลกอาวุธ1ครั้งสำหรับ คนที่อยากลุ้นปลุก2ปลุก3นะแต่ว่าถ้าคนจะเอาธรรมดาก็เล่นประมาณ10รอบนะครับต่อวันนะซึ่งจริงๆถ้าใครขยันขยันหนึ่งเนี่ยวันหนึ่งนี่ เอาจริงน่าจะแลกได้หลายชิ้นนะครับสำหรับคนที่ขยันนะครับสำหรับสายฟรีสายไม่ได้เติมก็เล่นแบบนี้ไปนะครับเราก็สามารถมีโอกาสได้ไม้เท้าหรือว่าอาวุธปลุก2ปลุก3นะแต่ว่า อยากจะบอกว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพอดันเจี้ยนใหม่มามันก็จะมีของที่ดีกว่านี้นะเพราะฉะนั้นหามาถ้าเราหาได้ครบแล้วถึงออฟจะดีหรือไม่ดียังไงเราก็อาจจะใช้ไปก่อนก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครขยันเนี่ยก็สามารถเข้ามาหาไปได้เรื่อยๆเลยนะเพราะว่ากว่าดันเจี้ยนใหม่จะมาก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาพอสมควรนะครับ อีกอย่างนะครับอาวุธที่เราได้จากดันนี้เนี่ยเราจะต้องมีเลเวล61ถึงใช้ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าใครยังเลเวลไม่ถึงก็อย่าลืมเก็บเลเวลจะได้ใส่อุปกรณ์สวมใส่ของ dungeon นี้ได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการปั๊มเหรียญมาแลกของในดันแพ้หรือว่าดันคุกแห่งสายหมอกนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ช่องด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ